สวัสดีครับ อยู่กับผมบ่าว ภูไทครับ ช่องบ่าว ภูไทครับ วันนี้พามาเบิ่ง ยันมาที่เก่าเสื้อเครื่องตัดอ้อยครับ ก็กระเทินแท้ล่ะ ผมก็ จักสิบรรยายเพิ่นเนาะครับเนาะ เบิ่งเอาแล้วกัน ผมก็มีรู้ไม่ค่อยรู้ครับ เครื่องก็เพิ่งเอามา ก็สิอธิบายไม่ถูกคือกันครับ เนี่ยคัดแล้วครับ อ้อยคัดแล้ว เดี๋ยว สิรอบหน้าเดี๋ยวพาไปเบิ่ง แนวครับ เรื่องเรามาเบิ่งกับฝากติดตามช่องบ่าว ภูไทด้วยครับ เริ่มติดตามอยู่แล้วก็ขอบคุณหลายๆนะครับเนาะ โอ้สายเฮาครับ เพิ่มมันใส่นำกัน อืม เบิ่งไปเรื่อยๆครับ เบิ่งอ้อยยาวกันครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งตอนเทครับ คลิปนี้เป็น อี พี สองครับ หนักเติบครับ มันช้าญ้อนว่าแล่นรถออกมาเททางนอกครับ ต่อแต่เฮิง เฮ้ย ได้เอ็ดเหี่ยวมือได้
คือว่างอยู่แบบนี้แหละตัว คือว่า
ปกติก็กองอยู่ไร่นะครับ แต่ตัดไร่อันนี้เรายังเอาแต่พื้นที่เราสิไถครับ ยังมีหลายครับ สิแล้วแล้วล่ะ เดี๋ยวเบิ่งตัดอีกรอบหนึ่งครับ แดด ผมก็สิหาร่มกันแหละครับ แดดแรงคักครับ ผมก็ไม่รู้คือกันเด้อครับ ว่านี่เพิ่นเลยแนวเลยกะ เดี๋ยวว่าปิดได้อยู่กันครับ ปิดปิดมีคักเดี๋ยวอ้อยเหินครับ ปิดดิ ปิดดิ มันมี ปิดได้นะ ฉะนั้นผมก็ขอจบคลิปเท่านี้เนาะครับเนาะ เพื่อเลยเข้ามาเบิ่งกับฝากติดตามช่องบ่าว ภูไทนี่ครับเพื่อเลยติดตามอยู่แล้วก็ขอบคุณหลายๆเนาะครับเนาะคลิปนี้ แทบสิไม่ได้บรรยายแล้วครับเพราะว่าผมก็มีฮู้กัน ก็เพิ่ง เอาเครื่องมาใช้ครับก็เลยมีทันฮู้เรื่องฮู้เพิ่นนะครับเนาะ ก็เลยบรรยายเพิ่มไม่ได้เนี่ย ก็ต้องขออภัยหลายๆเนาะครับเนาะ ซั่นก็ ผม ขอจบคลิปเท่านี้เนาะครับเนาะ สวัสดีครับ